ห้าบาทที่ครุฑตรงค่ะ ครุฑตรงส่งมาจากขอนแก่นนะคะ เหรียญห้าบาทครุฑตรงปีสองห้าสองห้าเหรียญเหรียญนี้นะคะเขาจะระบุที่เหรียญว่าเป็นปีผลิตที่ สองห้าสองห้าเนี่ยค่ะ ระบุที่เหรียญเนี่ยนะคะสองห้าสองห้าแต่เหรียญที่ผลิตจำนวนผลิตจริงๆอ่ะจะดูตรงนกวายุภักษ์ที่ใต้คำว่าบาทเขาจะปั๊มเป็นเลขไทยนะคะอยู่ที่ทับทับเป็นตัวนกเลย ปีกอีกปีกแรกจะเขียนจะปั๊มเลขสอง จะเป็นตัวปั๊มทับลงไปบนบนนกเลขสองปีกหลังนี่ก็จะเป็น ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเป็นปีพศผลิตค่ะ ปีสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าทั้งหมดห้าพศด้วยกันเหรียญห้าบาทปีสองห้าสองห้าจริงตามจริงผลิตทั้งหมดห้าพศด้วยกันนะคะพศที่ผลิตเยอะที่สุดก็จะเป็นสองแปดกับสองเก้าค่ะผลิตเยอะสุด ส่วนปีที่ผลิตน้อยสุดก็จะเป็นสองเจ็ด สองห้าสองหกสองห้าสองเจ็ดสองห้าสองแปดสองห้าสองเก้า สองแปดสองเก้าผลิตเยอะ เยอะมากนะคะสอง สองห้าสองหกสองเจ็ดถ้าคนเล่นกันนะคะเขาจะใช้กล้องส่อง อย่างอย่างเราอ่ะก็มองไม่เห็นนะคะใช้ใช้กล้องส่องก็ไม่เห็นอย่างอย่างสายตาอย่างป้านาถนะคะแต่ถ้าเด็กๆอ่ะเขาจะใช้ใช้โทรศัพท์ ใช้โทรศัพท์ใช้กล้องถ่ายรูปโทรศัพท์อะค่ะ ส่อง แล้วก็ขยายภาพให้ใหญ่ ก็ได้อยู่ได้อยู่ระดับหนึ่ง ก็พอแก้ขัดได้ดูได้เห็นป้านาเห็นที่ที่ป้านาพูดเพราะป้านาเห็นเด็กเขามาส่องค่ะ เด็กเด็กวัยรุ่นที่เขาเล่นเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาก็เล่นเหรียญกันนะเขาก็มาส่องหาป้านาบอกหาเลยเพราะป้านาไม่ดูอยู่แล้ว อย่างของป้านาที่ซื้อมาป้านาจะไม่ดูพศอยู่แล้วไม่ได้คัดไม่ได้คัดความเป็นพิเศษเพราะว่าถ้าป้านาคัดแยกซะหมดเลยคนที่ซื้อจากป้านาไปเขาก็ไม่ได้ลุ้นแล้วใช่ไหมคะ เขาก็ไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วเขาก็มันก็ไม่น่าตื่นเต้น ไม่ได้นะคะป้านาจึงไม่ลุ้นไม่ไม่ไม่เลือกอะไรเลยให้คนซื้อไปเขาได้ไปลุ้นกันค่ะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญห้าบาทห้าบาท เรียกครุฑเฉียงปีสองห้าสองสอง และสองห้าสองศูนย์ครุฑเฉียงเขาจะมีปีสองสี่ด้วยนะคะบอกก่อนสองห้าสองสองและสองห้าสองศูนย์ป้านารับซื้อเหรียญละสิบเหรียญละสิบสองบาทค่ะอันนี้นะคะเหรียญละสิบสองบาท เหรียญเขามีปีพศสองห้าสอง สองห้าสองสองสี่ด้วยนะคะเป็นตัวติดผลิตน้อยหายากราคาก็หลายหมื่นหลักหมื่นหลักแสนอะไรประมาณนี้แล้วมั้งค่ะ แต่ป้านาไม่เคยเจอและยังไม่เคยเห็นเหรียญจริงด้วยนะคะเขาเขาคงมีจริงอ่ะเขาถึงได้ประกาศรับกันแต่ในสารระบบก็มีนะคะไม่ไม่ได้ระบุจำนวนผลิตว่าเท่าไหร่แต่เขามีเขาบอกมีในในหนังสือในคู่มือในตำราเหรียญเนี่ยค่ะเขาก็จะมีจะมีผลิตค่ะสองห้าสองสี่แล้วเขาก็จะให้ราคาประเมินไว้หลายหมื่นอยู่มั้ง นะคะ เผื่อว่าท่านใดมีเจอค่ะ เหรียญ ห้าบาทครุฑเฉียงปีสองห้าสองสี่มีราคาสูงมาก ปกติก็คือนี่แหละค่ะสองห้าสองสองและสองห้าสองศูนย์รับซื้อสิบสองบาท